มา โอเคเอามา โอเคนะโอเคได้ไหม ครับ ก็วันนี้ก็มาเรียนประสานกับสำนักงานตรวจแผ่นดินนะครับในเรื่องของการตรวจในเรื่องของการประมูลต่างๆนะครับนะก็ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วผมก็ วนอยู่แถวนี้แหละนะตั้งแต่ช่วงเช้าก็เรียนประสานกับทั้งกรมสรรพากรนะฮะทั้งท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางนะเพื่อจะขอข้อมูลทั้งหมดเพราะว่าในเรื่องของการตรวจเรื่องการประมูลต่างๆเรื่องการฮั้วไม่ฮั้วต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอาศัยข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจจะไปทำหน่วยเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานจากการตรวจยึดเอกสารมาทั้งหมดนะฮะวันนี้เราก็ตั้งคณะทำงานร่วมกันนะระหว่าง กรมสรรพากรกรมบัญชีกลางนะแล้วก็สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับนะเพื่อไล่เรียง ส่วนไหนถูกส่วนไหนผิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เส้นทางการเงินสำนักงานปปงนะครับปปตและปปชนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันทุกส่วนนะเนื่องจากเอกสารต่างๆมีปริมาณเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัย ในแต่ละส่วนที่รับผิดชอบนะครับเช่น เงินถูกต้องเงินถูกต้องทรัพย์ถูกต้องทรัพย์ไม่ถูกต้องเงินไม่ถูกต้องนะครับส่วนนี้ก็ต้องดูว่า ในส่วนของปปง ก็จะเป็นความผิดในส่วนไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมเดินทางมาเรียนประสานกับท่านผู้ว่าสตงนะครับก็เป็นเรื่องของการตรวจในเรื่องของ การบูรณาการทีมการตรวจในเรื่องของ การประมูลต่างๆทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับนะส่วนในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยตอนนี้ เราเพิ่งรับมาเมื่อสักครู่นี้นะจากสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์กำลังเอาไปที่ภาค 7เพื่อจะไป วิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดร่วมกันนะทั้งพนักงานสืบสวนพนักงานสอบสวนนะครับตามกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนภาพต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้เอาอย่างนี้นะครับกล้องทั้งหมดมี15ตัวนะครับวันนี้เรากู้มาได้ทั้งหมด13ตัวนะเหลืออีก2ตัวนะอีก2ตัวเนี่ยพรุ่งนี้ถึงจะทราบนะว่าสามารถจะกู้มาได้หรือเปล่านะครับแต่ภาพใหญ่วันนี้13ตัวเรากู้มาได้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะเปิดในช่วงบ่ายเนี่ยนะเพื่อจะให้ทีมสืบสวนสอบสวนดูเนี่ยในทั้งหมด13ตัวนะครับแล้วผมก็จะแถลงให้ทราบในช่วงค่ำนะฮะประมาณสัก2 ทุ่มแล้วกันนะเพื่อจะให้ทีมทำงานเขาได้ทำงานหน่อยนะครับนะเพราะว่าก็เพิ่งรับมาเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับนะฮะ
13 ตัวนี่มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนคะกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 13 ตัวก็ 100% เต็มนะฮะใน13ตัวเนี่ย100 ถึง 100% เต็มนะครับส่วนอีก2ตัวก็เดี๋ยวกำลังดำเนินการอยู่ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ
13 ตัวนี่คือตัวที่อยู่ในงานในบ้านด้วยใช่ไหม
ก็ในงานทั้งหมดนะครับก็ในงานทั้งหมดในบ้านทั้งหมดแต่เดี๋ยวไปดูว่า มีอะไรบ้างใครอยู่ไหนบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ
สองตัวที่ยังกู้ไม่ได้นี่เป็นกล้องที่ตรงบริเวณไหน
ผมจำไม่ได้ไม่ใช่ผมไม่มีข้อมูลส่วนนี้เดี๋ยวขอไปดูนิดหนึ่งนะเพราะยังไม่ได้เห็นเลยนะฮะนะ
มีบางเพจเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าวินาทีเกิดเหตุเนี่ยแตกกระเจิงอันนี้ขอโทษทีท่านมีโอกาสได้รับรายงานหรือว่าพอจะมีภาพในเบื้องต้นที่ท่านได้เห็นหรือได้ข้อมูลมา วินาทีนั้นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าที่ฟังเบื้องต้นนะครับจากการรายงานก็บอกว่า ตอนเกิดเหตุก็ แตกกระเจิงก็วิ่งหนีกันหมดนะครับก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วผมแถลงให้ฟังในตอนช่วงค่ำแล้วกันนะครับนะเพื่อจะให้ชัดเจนถ้าพูดตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับนะครับเดี๋ยวพูดไม่ถูกนะ
เห็นว่าต้องใช้เวลาในการทำอะไรเรื่องของไฟล์ประมาณสักชั่วโมงด้วยใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับหรือว่าตอนนี้คือน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ ก็ตอนนี้13กล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเรารับมาแล้วก็ที่เหลือก็ต้องไปทำต่อนะฮะก็พรุ่งนี้ถึงจะทราบก็จะใช้เวลาประมาณสัก10 ชั่วโมงนะครับนะตอนนี้กำลังเร่งทำกันอยู่นะครับนะ
นั่นหมายความว่าพอภาพชัดเจนมันก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้ามีการข้อมูลออกมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 ก็เหมือนที่ผมเรียนว่าถ้า ก็จะเห็นนะครับว่าใครทำอะไรใครให้การเท็จใครให้การถูกต้องแล้วใครละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มันจะเห็นทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวเมื่อออกมาแล้วก็จะรู้แหละนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวรอเวลานิดหนึ่งนะฮะ
อีกสองตัวที่ยังกู้ไม่ได้เป็นเพราะอะไร
อ๋อมันเป็นข้อมูลที่มันยังกู้มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้การกู้มันต้องใช้เวลาวันนี้เราเร่งมากแล้วนะฮะการที่ได้มา13ตัวภายใน2วันเนี่ยถือว่าเร็วมากนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เหลือ2ตัว ทั้งหมดนะก็เป็นจุดเกิดเหตุแล้วกันนะเป็นจุดเกิดเหตุทั้งหมดนะครับนะ
ขอย้อนมาที่เรื่องของฮั้วประมูลนะคะ จากเอกสารที่เราได้ผ่านตาค่ะบิ๊กโจ๊กค่ะ มีตรงไหนที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมคะว่าน่าสงสัยว่าจะ
ตอนนี้ยังไม่ได้อ่านละเอียดนะแต่นี้เพราะนั้นในเอกสารที่จะอ่านละเอียดก็ต้องนี่ต้องมาที่นี่นะต้องเอาทีมไปอ่านนะครับนะส่วนตำรวจก็ทำเรื่องสืบสวนสอบสวนนะส่วนปปชก็ปปงทำเรื่อง เงินที่ผิดกฎหมายนะส่วนสำนักงานลุมพินีก็ต้องไปดูเรื่องรายละเอียดของการประมูลนะครับนะเดี๋ยวต้องทำร่วมกัน
จากข้อมูลที่
นะ
DSI เปิดเผยมาเหมือนมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็มีโครงการร่วมกันกับกำนันนกด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้มีองค์การร่วมผมไม่ทราบเลย นะผมไม่เห็นเดี๋ยวต้องไปดูเพราะว่ายังไม่ได้ดูทั้งหมดเลยเพราะเมื่อคืนยึดมาก็ดึกแล้วนะครับนะ
หากมีการตรวจสอบแล้วพบว่าทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีการไป ร่วม ให้กำนันนกบริษัทกำนันนกในการก่อสร้างเนี่ยครับถ้าตรวจสอบพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีความเชื่อมโยงการฮั้วประมูลหรือไม่อย่างไรท่านจะมีความเห็นยังไงบ้าง
คืออย่างนี้นะครับอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่า จะทำบริษัทไหนก็ตามจะประมูลงานไหนก็ตามถ้าเป็นการผู้ประมูลนะครับเป็นการเลี่ยงภาษีมันก็ผิดหมดนะครับนะมันก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันวันนี้เราเลือกปฏิบัติไม่ได้นะครับนะ
แล้วเบื้องต้นตอนนี้บริษัทมีการเรียกภาษีหรือว่า
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะ
แล้ว
เราเพิ่งได้เอกสารมาเมื่อวานนี้เองนะ
อาวุธปืนฉบับ
ก็กำลังตรวจสอบอยู่ตอนนี้นะเพราะว่าต้องไปตรวจสอบว่าใช้ก่อเหตุที่ไหนบ้างนะครับนะ
ท่านครับ
เดี๋ยวต้องขอเวลา
ท่านครับเห็นว่าบางตัวถือว่าเป็นความผิดปกติไหมครับหรือเป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันอยู่แล้ว
ก็อันนี้ก็เป็นความผิดปกตินะครับบริษัทคู่เทียบต่างๆก็เป็นความผิดปกติแต่ว่าความผิดปกติเราต้องดูให้ละเอียดนะเพื่อจะให้ความเป็นธรรมทุกส่วนนะครับคือไม่ต้องห่วงถ้าผิดก็ดำเนินคดีนะครับนะแต่ว่าการจะไปดูผิดไม่ผิดเนี่ยมันต้องอาศัยหลายหน่วยงานดูนะเช่นกรมสรรพากรกรมบัญชีกลางเนี่ยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตำรวจจะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะครับนะก็ต้องมาเรียนประสานเพื่อขอความร่วมมือนะครับ นะ
เมื่อวานทั้ง 15 จุดเนี่ยถ้าคร่าวๆเนี่ยมีเสียหายไปกี่ประมาณ
15 จุด
ที่ตรวจเมื่อวาน
ไม่ก็ทุกจุดก็ เป็นพยานฐานทั้งหมดเพราะว่าศาลออกหมายค้นอยู่นะครับก็เป็นจุดที่มีความสำคัญทุกจุดนะครับนะแต่ละเอียดมากกว่านั้นเดี๋ยวต้องขอเวลาในการทำงานนะครับนะ
ท่านครับขออนุญาตกลับไปประเด็นกล้องนิดนึงครับติดใจสงสัยครับยังให้โอกาสกับพนักงานสอบ ยังให้โอกาสกับผู้ถูกกล่าวหาทั้ง20กว่ารายไหมนายไหมฮะที่จะกลับคำให้การ โดยมีข้อต่อรองเรื่องภาพวงจรปิดที่เราอยู่ในมือ
อ๋อไม่เราไปต่อรองกันไม่ได้นะเพราะเราสอบไปแล้วก็ต้องสอบไปเลยนะคำให้การเขาถือว่าเป็นพยานเอกสารพยานบอกเล่าพยานในสำนวนนะครับเราจะไม่ใช้การต่อรองนะ
ครับ อย่างนี้ก็คือให้การ
ก็ต้องว่าไปตามปกตินะคือเมื่อพบกล้องก็ต้องดูกล้องถ้ากล้องไม่ตรงก็ต้องดำเนินคดีไปนั่นเองนะครับก็ทำง่ายๆนะครับทำตรงๆนะครับนะนะ
ขออนุญาตย้อนที่การตรวจพยานฐานอื่นที่มีเรื่องของการหัวประมูลของบริษัทอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมครับ
โอเค ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูละเอียดนะเพราะมันต้องให้หลายส่วนดูเนี่ยทั้งกรมบัญชีกลาง สำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดินเดี๋ยวต้องตั้งคณะทำงานร่วมกันนะครับนะ
แล้วจะมีการให้ทาง DSI เข้ามาร่วมด้วยไหมครับเพราะเห็น DSI
ร่วมด้วย ทางมีทั้ง DSI ทั้งปปชและปปทนะปมด้วยก็หลายหน่วยก็ต้อง มาดูว่า ในแต่ละหน่วยรับผิดชอบในแต่ละกฎหมายนะผิดกฎหมายตรงไหนของหน่วยไหนก็ต้องมากล่าวหาที่ตำรวจเป็นผู้ดำเนินคดีนะครับนะ โอเคนะโอเคป่ะเดี๋ยวเจอตอนค่ำนะเมื่อกี้ก็ได้พบกับท่านผู้ว่าสนงนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการ ในส่วนเจ้าที่ของท่านแล้วนะครับในส่วนผู้ตรวจนะครับที่รับผิดชอบพื้นที่ในภาค 7นะครับก็เดี๋ยว คณะทำงานทั้งหมดก็จะตั้งร่วมกันแล้วก็นัดประชุมอีกทีในวันอังคารที่ 10นะครับในวันอังคารนี้ในวันอังคารหน้าก็จะมีกรมสรรพากรกรมบัญชีกลางนะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะปวชปปท DSI นะครับก็เดี๋ยวจะประชุมทั้งหมดในวันอังคารนะครับเวลา 10 นาฬิกาที่ตำรวจภูธรภาค 7นะฮะแต่ว่าในระหว่างนี้นะครับก็จะดูเอกสาร ทางภาคไปก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นในวันอังคารจะประชุมอย่างเป็นทางการ เพื่อจะแบ่งแยกว่าใครจะตรวจเรื่องอะไรบ้างนะครับตรวจเรื่องหัวประมูลตรวจเรื่อง การประมูลโดยไม่ถูกกฎหมายตรวจเรื่องการเลี่ยงภาษีตรวจเรื่องเงิน ที่ไม่ถูกกฎหมายตรวจเรื่องเส้นทางการเงินนะครับนะแล้วก็ ตรวจเรื่องในเรื่องของ ข้อมูล ในสารบบของกรมบัญชีกลางต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ งานทั้งหมดเนี่ยมันมีประมาณ 1,500 กว่างาน นะที่ต้องตรวจนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนนี้ต้องไปตรวจทั้งหมดนะครับนะแต่ว่างานทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 1,500 กว่างานนะครับนะก็ต้องไปดูทั้งหมดว่าการประมูลแต่ละอย่างเนี่ยถูกต้องไหมนะครับนะก็เดี๋ยวก็ต้องว่าไปตามกระบวนการกฎหมายอยู่แล้วนะครับการที่มีหลายหน่วยเข้ามาตรวจเนี่ยทำให้เกิดความเป็นธรรมนะเพราะว่าเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อจะให้เกิดความชัดเจนและก็ความยุติธรรมนะถ้ามีหน่วยเดียวเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจอาจจะน้อยนะครับวันนี้ก็ทำงานร่วมกันทุกหน่วยนะเพื่อจะให้เกิดความชัดเจนและความเป็นธรรมความโปร่งใสนะครับนะก็เดี๋ยว2 ทุ่มเดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคนะเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับนะโอเคครับ
เราต้องเป็นต้องตรวจว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐ
นะ อ๋อแน่นอนแน่นอนตรวจถึงนั้นแน่นอน นะครับถ้ามันไล่ไปถึงก็จะพบอยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่ามีการฮั้วก็ต้องมาดูว่าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องไหมถ้าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องก็ต้องไปปปทไป ก็ต้องไปในส่วนของปปชนะครับนะ
การที่มีผู้คนเกี่ยวข้องกับ ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อะค่ะทำให้การทำงานยาก
อ๋อไม่ยากไม่ยากวันนี้ไม่มีใคร ก็ไม่มีใครมาขอสักคนนะครับก็ไม่มีใครมาติดต่อสักคนนะครับนะนะครับ
ท่านครับทางผู้ว่าการ
ไม่มีครับไม่มีท่านก็เตรียมทีมไว้แล้วเมื่อกี้นะครับเพราะว่าท่านก็เตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับและที่ผ่านมาอย่าลืมนะครับว่าการตรวจทุกวันนี้มันไม่จำเป็นต้องไปตรวจเอกสารมันมีทั้งตรวจเอกสารและตรวจในระบบนะเพราะเขามีระบบของเขาอยู่แล้วนะ นะครับ
เห็นทาง DSI บอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องการฮั้วประมูลเคยมีข้อมูลว่ามีผู้ร้องเรียนนะคะว่ามีการฮั้วประมูลในพื้นที่ทางสตงเองได้ให้ข้อมูล
คือเฉพาะในของกำนันนกเนี่ยไม่มีการร้องเรียนเลย นะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่า ก็ไม่มีใครกล้าร้องเรียน นะฮะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราตรวจเนี่ยเราจะเห็นนะครับเดี๋ยว คนที่เสียประโยชน์คนที่ถูกยิงรถยิงบ้านยิงแมคโครเดี๋ยวมันจะมานะครับนะเดี๋ยวเราตรวจในส่วนนั้นนะครับนะโอเคนะตามนี้นะโอเค